ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เกมจะมีชื่อว่า One Piece Tower Defense อีกแล้ว วันนี้เรามาทำตามที่ทุกคนขอกันมาเลยเนาะที่เราได้ประกาศไปเมื่อวานตอนเที่ยงคืน สิบเจ็ดนาทีสี่วิขอบคุณครับ คือเราได้ประกาศไปว่าให้ทุกคนเลือก อ่าสิ่งที่อยากให้กูรีวิวในเกมนี้มากที่สุดในตอนนี้ ซึ่ง ก็มีคนมาขอให้ประมาณกี่เมนวะแป๊บนึงดูก่อน อ่ะ อันนี้เนาะที่มีคนแบบให้เราวิธีด่านวิธีตีด่านบอสเนาะ อ่ะเราก็เดี๋ยวจะมาสอนเลย แล้วก็มีวิธีตีแชเอ้ยรีวิวแชงหกดาว รีรีวิวหนวดขาว แล้วก็รีวิวเซนโงคุ เอาจริงเว้ย เรามี นี่ตัวใหม่ด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่า Ice Admiral อ่าหกดาวเหมือนกัน หนวดขาวกูก็มีอยู่ด้านบนนี่ อันนี้เปล่าวะ อ๋ออ๋อ หนวดขาวนี้ เออ หนวดขาว แล้วก็มี อ่าอ่าไอแช็กกี้หกดาวนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวคลิปหน้าๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนตีบอสก่อน โอเค สิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับผมหนึ่งนะฮะ หนวดดำ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ดาวได้ไหม แต่ว่าต้องมีแน่ๆหัวหนวดดำสอง alligator สามแชงหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่มันทำ damage แล้ว cooldown เร็วๆนะ แต่เราแนะนำแชงดีกว่า เพราะแม่งก็มีในตู้นะ เออ แต่สำหรับใครไม่ได้ก็ไม่รู้สิ อืมนะ โอเค ส่วนสี่กับห้ามึงจะเอาตัวอะไรมาก็ได้กูก็ไม่ได้ว่านะ แต่แนะนำเอาเป็นตัวที่ damage มี cooldown ช่างแม่งเอา damage มีไว้ก่อน โอเค อันนี้เราจะลงแบบโซโล่เลยแล้วกันเนาะ แต่กูแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะ ลงโซโล่กูแนะนำอย่าลงถี่เว้ย คือกูเคยลงถี่แล้วกูโดนเตะไอ้เหี้ย แม่งแอดมินแม่งบอกกูเก่งเกินไปรับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่ตัดเลยแล้วกันเนาะเพื่อให้ทุกคนดูว่า เออ กูลงจริงแบบ นี่ไง ลงจริงแบบเวลาใช้จริง ประมาณเวลาด่านหนึ่งอ่ะของสำหรับอันนี้นะก็ประมาณหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิสี่นาทีถึงห้านาทีเนาะในการผ่านด่านหนึ่ง ถามว่านานไหมไม่นานเนาะโอเค เริ่มแรกวางอ่าไอเขาก็ได้ไปก่อน ตรงนี้วางหนวดดำอ่าเอาจริงวางตรงไหนก็ได้แหละ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย วางเป็นแชงอ่าประมาณนี้เนาะ ให้มันมันมันอยู่ใกล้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 ๆมอนเอาไว้อ่าแล้วก็อัพแชงสักหนึ่งขั้น อย่างตัวละหนึ่งขั้นเนาะอ่าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่าวางตัวอะไรก็ได้ไปเลย นั่นแหละฮะ นี่คือวิธีผ่านด่านนะฮะ เฟิร์บเฟิร์บอ่าเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋ออ๋อหมดแล้วหมดแล้วตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้วตังค์หมดแล้วอ่า นี่คือวิธีผ่านด่านเว้ย นะครับ ใช่ครับวิธีผ่านด่านคือประมาณนี้เว้ยส่วนสามสี่นาทีนั่นคืออะไร ใช่ครับ รอบอสตายครับ นั่นแหละฮะ สิ่งที่ยากที่สุดในการรอ <laughs> เออ สิ่งที่ยากที่สุดคือการรอจริงๆเว้ย คือถ้าเราใช้แบบเออ ถ้ามีเพื่อนมาช่วยอัปเกรดตัวละครเราก็โอเค มันก็จะจบเร็วขึ้นเว้ย แต่กูไม่มีเพื่อนไงกูโซโล่แม่งเลย เอาจริงนะมีเพื่อนแหละ คือก็อัดคลิปไปแล้ว คลิปนี้แหละ คลิปเหมือนกันเลย ลงวิธีลงด่าน แต่เสียงเพื่อนกูแม่งแบบ แม่งเรียกไงอะ อืม นั่นแหละฮะแบบ ไอ้เหี้ยไมค์ช็อตนั่นแหละฮะฉะนั้น เราเลยมาโซโล่ดีกว่านะก็ขอโทษเขาด้วยแล้วกันเนาะอืมเขาอุตส่าห์มาลงกับเราอ่าจบแล้วก็จะได้เพชรมาพันหนึ่งคริสตัลสองพันแต่บางทีจะได้คริสตัลถึงสี่พันและได้เพชรถึงสามพันเลยบางครั้งนะกูย้ำเฉพาะบางครั้งและถ้ามึงและถ้ามึงได้ประมาณนั้นจริงเว้ย มึงจะโดนเตะ <laughs> อันนี้กูไม่รู้เป็นไรเว้ยคือกูได้ตอนนั้นได้เพชรได้เพชรประมาณ สามพัน และได้คริสตัลห้าพัน มันแล้วมันเขียนแบบมันจะมีแจ้งเตือนไว้บรา คือกูไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพยายามเล่นให้มันแบบ มันมันเป็นบราเลยแล้วกันเนาะ เออเล่นเล่นไปเรื่อยๆจนมันขึ้นบรา คือมันติดยากมากนะโอกาสติดอะ โอกาสติดยากมากกูโดนประจำเลยไอ้เหี้ย เฟิบเฟิบเฟิบ อ่าเสร็จแล้ววางหนวดดำ เปิบเปิบอ่ะเปิบสิแล้วก็เปิบ แชงเปิบเปิบ <laughs> โมเดลไม่นิ่งโมเดลไม่นิ่งเฮ้ยลูกใจเย็นๆลูกโมเดลมึงต้องนิ่งสิ ใจมึงต้องนิ่งใจมึงต้องเด็ดเดี่ยวเข้าไว้ ฟึบแล้วก็ฟึบอ่าเสร็จแล้วสี่พันถามว่าจะทำอะไรได้มั่งก็ตัวนี้ก็ได้เอาจริงเออ แต่ว่าเราไม่ทำเว้ย เราวางมั่วหมดเลยเย่ สี่พันเนี่ยวางมั่วเลยง่ายดี อืมง่ายดีเนาะไม่ต้องทำอะไรเลย วางมั่ว ที่เหลือเนี่ยวางมั่วเลย วางไม่ได้ติดเอา เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยมึง อ่ะรอไปประมาณนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน อ่ะอัพอัพอัพตัวอัพตัว damage หน่อยจะได้มีแรงๆหน่อย เปิ๊บเปิ๊บเจ็ดหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นเรียบร้อย เอาจริงนะเว้ยถ้ามันให้ตังมาสามหมื่นกูซื้อไอ้ไอ้คันเนี้ยน่าจะจบง่ายกว่า คันสองแบบทุกตัวน่าจะเร็วกว่าเยอะเลยแต่อันนี้มันไม่ได้อะ สามหมื่นแล้วสองหมื่นห้าสองหมื่นหมื่นเก้าหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นหมื่นหนึ่งเจ็ดพันสี่พันสองพันจบเกมไม่ติดแต่ได้คริสตัลสี่พัน เศร้าอ่ะมันไม่ติดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมตอนกูไม่อยากให้ติดแม่งติดประจำเลยแม่ง เออเศร้าว่ะ อ่ะประมาณนี้กว่ากูจะทำได้เจ็ดตาไอ้เหี้ย เป็น you will click for this this experience แล้วก็
Bruh.
ประมาณนี้เว้ยคือเราได้เพชรเยอะหรือว่าคริสตัลเยอะเกินไปเว้ยกูก็ไม่รู้ว่ามันมันได้เยอะเกินไปมันต้องเท่าไหร่อ่ะแต่แม่งจะโดน
Bruh.
ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้เพชรมาเท่าไหร่ไป โอเคมา ได้ เจ็ดพันแปดร้อย เพชรเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะไอสัตว์เยอะอยู่นะ เจ็ดพันแปดร้อย เพชรเราลงไปแปดตาเยอะอยู่นะท้อแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยเจ็ด เจ็ดตาแม่งได้เจ็ดพัน <laughs> ตาละพัน <laughs> เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะแล้วดูดิ เจ็ดพันนี่ถือว่าประมาณนี้นะได้พันเจ็ดร้อยเก้าเก้าได้ถือว่าตีเป็นพันแปดถ้ากูเอาไปขายแอดมินได้กูได้แบบว่าขายแบบเอาเพชรไปขายแอดมิน <laughs> แล้วได้พันแปดร้อย Robux มาใช้เนี่ยโอ้โหดีใจ ส่วนอันนี้กูไม่แน่ใจว่าเขาขายทำไมนะดูสิ คือมันเรียกว่าไงอ่ะ มันมันไม่ค่อยจำเป็นเว้ย คือตัวอัปเกรดส่วนใหญ่นะ ถ้าเรียกไงอ่ะ มีแค่หนวดดำอ่ะ หนวดดำตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็น่าจะเป็นไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เอ่อ หนวดดำและแชง เออใช่ หนวดดำและแชงตัวที่สอง แชงสิ เนี่ยแชงใช้ห้าหมื่น หนวดดำใช้ประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้ล่างล่างสุดท้ายนะ ห้าหมื่นเหมือนกัน มันดูไม่ค่อยจำเป็นเว้ย คือมันเก็บง่าย เอาจริงมันเก็บง่าย ถ้าเราเล่นด่านบอสได้นะ มันเก็บง่ายมากเลย อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวใหม่ อ่า บอสตัวนี้ เดี๋ยวค่อยรีวิว เดี๋ยวน่าจะรีวิวก่อนเลยไหม ไม่แน่ใจ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ ไปสู่ หกพัน ไปกันเลย โอ้ย เป็นลม เอ๊ะ